เดี๋ยวเราจะไป ทำบุญตักบาตรกันนะไอ้ทำบุญฟังเทศน์กันนะครับ ฟังธรรมเทศนา จากพระอาจารย์มหาบุญช่วยปัญญาวชิโร ซึ่งหยุดไปสลายวัน นะครับหยุดไปสลายวัน หยุดไปสลายวันแต่ว่า รู้สึกว่ากลับมานี่ต้นไม้มันเขียวขจี มันเขียวขจีนะครับไอดี วันนี้หลานก็ มาด้วยนะครับหลานก็มาร่วมตักบาตรกับคุณปู่ด้วยนะครับ ก็มีหลานอยู่คนเดียวนี่แหละ นะครับมีหลานอยู่คนเดียวนี่แหละนะครับมีหลานอยู่คนเดียวนี่แหละก็ พยายามที่จะ ให้เขามาร่วมทำบุญตักบาตร คุณตาไม่อยู่สหลายวันนี่ เขาก็ห่อ อินทผลัมกันแล้วนะครับ ห่ออินทผลัมกันแล้ว นะครับก็ ห่อต้นหนึ่งแล้วได้ต้นหนึ่งแล้วต้นที่เห็นนี่แหละนะครับ ห่ออินทผลัมกันแล้ว แล้วก็สอง ต้นกว่าๆนะครับ แต่ว่าถ้าห่อแล้วมันจะสูมันก็จะแลดูแมลงนกก็ไม่ค่อยจะค่อยเข้ามา ค่อยมากินอาหารกันนะครับ ก็มาค่อยมากินเป็นอาหารกัน กินอะไรกินอินทผลัมแล้วก็อินทผลัมนั้นก็จะ อะไร จะ มีแมลงมีคล้ายๆพวกแมลงวันเคยเห็นผลไม้มะม่วงอะไรเนี่ยแมลงวันทองมันจะตอมถ้าเราไม่ห่อเราก็จะไม่ได้กินของดีเท่าไหร่ นะครับเราจะไม่ได้กินของดีเท่าไหร่ มะนาวต้นนี้สงสัยจะไปซะแล้ว นะครับมะนาวไม่เป็นไร นะครับ ก็เอามันเป็นธรรมชาตินะครับให้ดูธรรมชาติตอนเช้าก่อนที่คุณตาจะไป พาท่านไปฟังพระธรรมเทศนายามเช้ากันนะครับ ก็ให้ดูธรรมชาติข้างๆบ้านก่อน นะครับวันนี้วันที่10พรุ่งนี้ เพราะวันนี้เสียงการหาเสียง จะลดลงแล้วนะครับให้ จะลดลงแล้ว ไม่ใช่ลดลงสิยุติแล้วนะครับการหาเสียงยุติแล้วนะครับ เมื่อยุติแล้วเนี่ยถามทำไมยุติ ก็เพราะว่าเวลาช่วงของการหาเสียงนั้นมันหมดไปแล้วเอากระรอกขาวกระรอกขาวเจ้ามาจากไหนเนี่ย ฮะ กระรอกขาว เจ้ามาจากไหนเนี่ย ฮะเนี่ย มีกระรอกขาวเห็นไหมเนี่ย มีกระรอกขาว เขาก็จะมา กินอินทผลัมหรือเปล่า นะเจ้ากระรอก นะมากินอินทผลัมหรือเปล่าลูกโอ้วิ่งตุ๊ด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 โอ้ยโอ้ยโอ้ยแมว <laughs> แมวก็จะวิ่งขับกระรอกนะครับ ก็ให้ดูว่า เนี่ยในสวนเราดีพร้อมนะมีพร้อมมีทั้งกระรอกมีทั้งนก มีทั้งหนูมีทั้งไก่เข้ามาอยู่กันเต็มไปหมดนี่คือธรรมชาติของบ้านคุณตานะครับธรรมชาติของบ้านคุณตาซึ่ง เราก็ จะไม่มีอะไรที่จะ ปกปิดอำพรางไว้เพราะนั้นสัตว์ก็ย่อมมากินสัตว์ก็ย่อมมากิน อินทผลัมคุณตากลัวว่าอินทผลัมจะถูกกินทั้งหมดสินะครับ ก็ฝาก ท่านไว้ว่า ตื่นเช้ามาก็มาดูอินทผลัมกัน นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ได้เข้ามาร่วมทำบุญตักบาตรด้วยกันนะครับที่ได้เข้ามาร่วมทำบุญตักบาตรด้วยกัน ก็ เป็นความโชคดี แมว วิเชียรมาศ วิเชียรมาศเข้าบ้านลูกเดี๋ยว หมามาก็จะกัดเอาอีก นะครับ วันนี้ก็ทำบุญตักบาตรพร้อมกับลูกชายนะครับทำบุญตักบาตรพร้อมกับลูกชายเข้ามาเขาก็มาร่วมทำบุญกับคุณพ่อคุณแม่ก็เป็นเรื่องดีนะครับเป็นเรื่องดี แต่ส่วนหนึ่งนะที่เราเกรงว่าจะมารบกวนเราก็คือ อีกาซึ่งเยอะทีเดียวเข้ามา ลูกไก่หายไปเป็นจำนวนมากนะ อีกาเนี่ยมาอยู่ ในนานี่แหละมาอยู่ในนานี่แหละเนี่ยอยู่ที่เขาไถเนี่ย นะครับ มาเสียงมาแล้วตรวจเลือกโปรดเลือกเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งมาแล้ว นะครับมาแล้ว มาแล้ว เสียงเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งมาแล้ว
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวเทศบาลตำบลพรรณานครเขต 1ที่เคารพ วันอาทิตย์ที่ 11 พฤษภาคม พุทธศักราช 2566 เวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา
ก็ได้ เราคิดว่าเขายุติการหาเสียงแล้วแต่ การหาเสียงนั้นยังไม่ยุตินะครับการหาเสียงยังไม่ยุติวันนี้ขอลงแค่นี้ละครับสวัสดีครับ ขอลงแค่นี้สวัสดีนะครับ ขอให้ได้7 นาทีก่อนสักนิดหนึ่ง นะครับ ก็ถ่ายไปถ่ายมาก็ดูถนนหนทาง ดูบ้านเมืองนะครับดูบ้านเมืองแล้วก็ดูสิ่งแวดล้อมไปนะครับก็วันนี้ก็ขอสวัสดีครับสวัสดีครับ